สวัสดีนักเรียน อันนี้เป็นแคนคูลัสปี 65 นะขอให้เป็นตอนที่1นะ ตอนที่ 1 เรื่องกฎลูกโซ่ กฎลูกโซ่ เรื่องกฎลูกโซ่เนาะ ให้เป็นตอนที่ 1 กฎลูกโซ่ กฎที่ 1 ลูกโซ่ก็ให้นักเรียนใช้เอกสาร เล่มที่ใช้อยู่ปัจจุบันนี้ ก็เอกสารแคนคูลัสที่เราเรียนกันมา แบบฝึกทักษะเรื่องแคนคูลัส นักเรียนก็เปิดไป ใน หน้าที่ 53นะ หน้าที่53กฎลูกโซ่หน้า5ที่53เหตุที่ต้องเรียนเพราะว่าเนื่องจากว่ามันไม่มีเวลา นะทางโรงเรียนได้จัดกิจกรรมติวอะไรต่ออะไรนักเรียนไปเมื่อติวแล้วทำให้เวลาเรียนไม่พอนะ กฎลูกโซ่ก็เป็นเพื่อนก็คือการหาอนุพันธ์ฟังก์ชันโดยใช้ composite นะ ฟังก์ชันประกอบ นะฟังก์ชันประกอบ ภาษาอังกฤษเรียกว่าฟังก์ชัน composite การหาอนุพันธ์ของฟังก์ชันประกอบนั้นสามารถทำได้เมื่อหาอนุพันธ์ของฟังก์ชันประกอบนั้นได้ สูตรในการหาก็เรียกว่ากฎลูกโซ่ หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า chain rule นะ ภาษาอังกฤษเรียกว่า chain rule สูตร ก็เป็นอันนี้จะเข้าใจยากหน่อย ก็ตามเนี่ยนะ gof pi uf pi x เท่ากับ gf pi f x คูณ f pi x อะไรเนี่ย นะอันนี้เป็นสูตร ทีนี้มันมีสูตรอีกสูตรหนึ่งนะที่ ครูเคยสอนไปแล้วก็ ถ้า y ถ้าฟังก์ชัน u u เท่ากับฟังก์ชัน x กฎลูกโซ่ก็มันจะเป็นลักษณะอธิบายนี้ก่อน นะ ฟังก์ชัน composite y เท่ากับฟังก์ชันของ u แล้วมันมีเชื่อมโยงว่า u เท่ากับฟังก์ชันของ fx นะมันเราก็สามารถจะหา อนุพันธ์ของฟังก์ชันเนี่ยลักษณะนี้เป็นฟังก์ชันที่มันโยงต่อเนื่องกันเรียกฟังก์ชันประกอบ composite function เพราะนั้น y เท่ากับ u กำลัง n เมื่อ u เป็นฟังก์ชัน ครูเคยสอน y เท่ากับ v กำลัง n v กับ u ก็ใช้แทนกันได้นะ dy by dx ก็เท่ากับ n คูณกับฟังก์ชันเนี่ย u กำลัง n ลบ1แล้วเอาฟังก์ชันเนี่ยมา diff อีกครั้งหนึ่ง du by dx อีกครั้งหนึ่ง นะ y ก็ u กำลัง n dy by dx เท่ากับ n คูณ u กำลัง n ลบ1 du by dx อันนี้เป็นสูตรอันนี้จะเป็นสูตรลัด นี่ว่าถึงฟังก์ชัน composite นักเรียนต้องเอาสูตรนี้เป็นหลัก ถ้า y เป็นฟังก์ชันของ u และ u เป็นฟังก์ชันของ x dy by du และ du by dx ได้หาได้ ได้ว่า dy by dx เท่ากับ dy by du คูณด้วย du by dx อันนี้ตัว u กับตัว x ต่างกันเนาะอันนี้เป็นสูตร ตัว u อันนี้ตัว u นี่ตัว x นะต่างกันอันนี้ต้องเข้าใจ ถ้าจะเขียนให้ตัวมันใหญ่ๆก็ dy by dx เท่ากับ dy by d ตัว u ตัวนี้ตัว u นะ คูณด้วย du by dx ตัว x มันจะเขียนเป็นแบบนี้นะ ให้นักเรียนเข้าใจด้วยว่าเขียนต่างกันเนาะ อันนี้ก็เป็นสูตรที่ใช้หรือ อีกอันหนึ่งใช่ไหมสูตรที่ใช้อันนี้ใช้เป็นสูตร เรียกว่าฟังก์ชันประกอบ อันหนึ่ง y เท่ากับ u กำลัง n นะ เราจะได้ว่า dy by dx เท่ากับ n คูณกับ u ในเมื่อ u เป็นฟังก์ชันนะ u กำลัง n ลบ1แล้วเอาตัว u มา diff อีกครั้งหนึ่ง diff อีกครั้งหนึ่ง du by dx ทีหนึ่ง อันนี้เป็นสูตรที่ต้องใช้นะ สูตรที่ต้องใช้ สองอันเนี้ยนะ ใช้คู่คู่กัน บางข้อก็ใช้อย่างนี้ไปเลยก็ได้บางข้อก็ต้องใช้อย่างนี้แล้วแต่ ต่อไปนักเรียนเรามาดูแบบฝึกหัดเลย นะแบบฝึกหัดไปเลยเนาะ ครูจะทำให้ดูเป็นบางข้อ ให้ดูเป็นบางข้อนักเรียนก็สามารถจะทำได้ ข้อหนึ่ง เดี๋ยวนักเรียนไปทำเองเนาะเติมเองได้ ต่อไปนักเรียนดู ให้ ดูข้อ2นะ ดูข้อ2นี่ ข้อ2กำหนด f(x) เท่ากับกำหนด f(x) เท่ากับ x กำลัง3ลบ x กำลัง2นะบวก3ทั้งหมดยกกำลัง3ให้หา f พาย x คือหาอนุพันธ์เนี่ย แล้วก็ f พายลบ1ก็จากการทำ ครูก็อธิบายตามชีตไป ก็จะอธิบายเป็นบางข้อแล้วให้นักเรียนทำเป็นบางข้อ ทีนี้ นะ ถ้าเราให้ u เท่ากับตัวข้างใน u เท่ากับ นะ x กำลัง3ลบ x กำลัง2บวก3ตัวนี้ให้เป็นฟังก์ชัน u ซะ f(x) เท่ากับ y ยกกำลัง u y เท่ากับ u กำลัง3ให้ตัว u คือตัวนี้ เพราะฉะนั้น y หรือ fx y เท่ากับ u กำลัง3ให้กฎลูกโซ่ dy by dx เท่ากับ dy by du คูณด้วย du by dx เนาะ dx เราก็ต้องหา dy by du ก่อนนะ dy by du ได้ dy by du ก่อน ก็จากอันนี้เนาะ เพราะ f i x dy by du ก็คือ diff ตัวนี้ก็เป็นเท่ากับ dy by du ก็คือ du กำลัง3 by du นะ ตัวนี้ตัวหน้าคูณ du u คือตัวนี้ใช่ไหม du ก็คือ d diff x กำลัง3ลบ x กำลัง2บวก3 du by dx ก็มาเอาอันนี้ครั้งหนึ่ง ก็ทำไป diff u กำลัง3เมื่อกี้นี้สอนแล้วเท่ากับ3 diff u กำลัง3 by du นะ diff u กำลัง3ก็คือ 3 u กำลัง2 3 u กำลัง2นะ du by du เท่ากับ1ไม่ต้องใส่ก็เท่ากับ 3u กำลัง2คูณ diff x กำลัง3ได้ 3x กำลัง2 diff <coughs> ลบ x กำลัง2ได้ลบ 2x diff 3ได้ค่าคงที่เป็น0ไม่ต้องใส่ ก็ได้แค่นี้ก็แค่นี้แต่เนื่องจากนี้ยังติดตัว u อยู่ใช่ไหมยังติดตัว u อยู่เราก็จะต้อง นะ นักเรียนยังจะต้อง เปลี่ยนจาก u ให้เป็นรูปฟอร์มของอันนี้นักเรียนย้อนกลับมาดู u เท่ากับ x กำลัง3ลบ x กำลัง2บวก3แล้วก็เอา3คูณด้วย x กำลัง3ลบ x กำลัง2บวก3ตัวนี้ตัว u ต้องยกกำลัง2ใช่ไหมยกกำลัง2เข้าไป ยกกำลัง2เข้าไป นะ ก็ 3u กำลัง2 u คือตัวนี้ก็อันนี้ยกกำลัง2เพราะฉะนั้นก็ได้ตรงนี้ออกมานะ 3x กำลัง2 2x 3คูณ อันนี้คือ f pi x นะคำตอบหนึ่งได้แล้วอันหนึ่ง อันนี้คือ f pi x อนุพันธ์แต่ f pi x ที่จุด x เท่ากับลบ1ก็ลบ1ไปแทนในนี้ ลบ1กำลัง3หรือลบ1ลบอันนี้ลบ1กำลัง2ได้1ใช่ไหม1ออกมาก็เป็นลบ1บวก3 3 3บวกลบ1ลบ1ก็นี่ก็เหลือ1 1กำลัง2ใช่ไหม1กำลัง2ก็ได้1ก็คือ3คูณ1คูณกับ5คำตอบก็คือเท่ากับ15ได้คำตอบแค่นี้ ข้อนี้ทำให้ดูเป็นตัวอย่างข้อที่2เนาะ ก็ได้แค่นี้ เดี๋ยวให้นักเรียนไปทำข้อที่3เนาะ ให้นักเรียนไปทำข้อที่3ทำข้อที่3 อ่ะ ทำข้อที่3ให้ทำ ต่อไปจะให้ตัวอย่างอีกอันหนึ่งทำให้ดูคือ ข้อที่4ข้อที่4ข้อที่4ตรงนี้ นะ ข้อที่4โจทย์ข้อ4ก็กำหนดให้ y เท่ากับ square root 1ลบ 3x กำลัง2ตรงนี้ติด root นะ หา dy by dx อันนี้เราก็ให้ u เท่ากับตัวไหนใช่ไหม เพราะนั้น y เท่ากับ square root u ก็คือ y เท่ากับ u กำลังเศษ1ส่วน2นั่นเอง u กำลัง1 2นั่นเองเนาะ ให้ชัดๆหน่อยเนาะ u กำลัง1ส่วน2เพราะฉะนั้น นะ y เท่ากับ square root y เท่ากับ u กำลัง1 2 dy by dx เข้าทับ diff ตัวนี้ใช่ไหม dy by dx ก็คือ dy ใช้สูตรนี้ dy by du คูณ du by dx นะใช้สูตรนี้ dy by du คูณ du by dx นะ ก็ dy by du ก็คือ diff อนุพันธ์ dy by du ก็คือ diff dy by du คือตรงนี้ใช่ไหม ก็ diff du กำลังถึง2 by du คูณ du by dx du by dx u ก็คือตัวนี้ก็คือ นะ diff 1ลบ 3x กำลัง2 1ลบ 3x กำลัง2 by dx diff u กำลังถึง2ใช้สูตร diff u กำลัง n ก็เอา1กับ2ข้างหน้า u กำลัง1กับ2ลบ1นะ ก็จะได้ diff ตัวนี้ diff 1ได้0 diff ตัวนี้ได้ลบ 3x กำลัง2ได้ลบ 6x อันนี้ก็ได้เป็น1ส่วน2 u กำลังลบ1ส่วน2ใช่ไหม ลบ1ส่วน2ลงเอามาข้างล่างก็เป็น1ส่วน2 u กำลัง1ส่วน2ก็คือ1ส่วน2 square root u ลบ 6x เท่ากับลบ 6x square root u u ตัว u ก็คือ ตัว u คือตัวนี้ใช่ไหม ก็คือ square root 1ลบ 3x กำลัง2เน้น u ตรงนี้ที่ขยายนะให้ดู u กำลังลบ1ส่วน2ก็คือ u 1ส่วน u กำลัง1 2ก็คือ1 square root u 1 square root u ก็คือได้ตัวนี้นี่เองจากนี่มานี่นะ จากนี่มาตัวนี้อธิบาย เพราะฉะนั้นคำตอบก็คือลบ 6x ส่วน2 square root 1ลบ 3x กำลัง2ตัดทอนได้ลบ 3x ส่วน square root 1ลบ 3x กำลัง2นี่ก็เป็น ตัวอย่างที่4ทำให้ดู นักเรียนก็ ให้ไปทำข้อที่3เนาะ และให้นักเรียนทำข้อที่4ข้อ5ให้นักเรียนทำข้อที่5เนาะให้ทำอันนี้ให้ทำข้อ5ให้ทำข้อ5แล้วก็ทำข้อ6ให้ทำข้อที่6ตกลงสรุปว่าให้ทำข้อไหนมั่ง ให้ทำข้อที่ 3 ข้อ 5 และก็ข้อ 6 ให้ไปทำ ครูจะอธิบายอีกวิธีหนึ่งนะ อธิบายอีกทีหนึ่งก็คือ อย่างเช่น ข้อที่ 4เนี่ย ข้อที่ 4นี่เนาะ ข้อที่ 4 ถ้าครูใช้สูตรนะ ใช้สูตรนี้ก็ได้Y เท่ากับ u กำลัง n ใช่ไหม เมื่อ u เป็นฟังก์ชันนะเมื่อ u เป็นฟังก์ชัน งั้น dy by dx เท่ากับ diff u กำลัง n by dx ใช่ไหม ก็จะเท่ากับ เอา n ข้างหน้า n ข้างหน้า นะ เท่ากับ n เท่ากับ n คูณ u กำลัง n ลบ1แล้วก็เอาตัว u มา diff ครั้งหนึ่ง du by dx อีกทีหนึ่ง ทีนี้เรียนก็แทนที่นะแทนที่โจทย์ข้อ 4 u คือตัวนี้ใช่ไหม u คือตัวที่อยู่ข้างใน u ก็คือ1ลบ 3x กำลัง2ใช่ป่ะ นะ y เท่ากับ square root u นั่นเองเทียบกับตรงนี้ u เท่ากับ1ลบ 3x กำลัง2เพราะนั้นเราก็เอามาแทน n คือกำลัง1 2ใช่ไหม y เท่ากับ u กำลัง1 2เพราะนั้น n คือ1 2เป็น1ส่วน2 u คือ1ลบ 3x กำลัง2กำลัง n ลบ1ก็คือ1ส่วน2ลบ1 1ส่วน2ลบ1เอาตัว u มา diff อีกครั้งหนึ่งเขาเรียก diff ตัวไส้มันอีกครั้งหนึ่ง diff ตัวไส้ก็เป็น diff 1ลบ 3x กำลัง2อีกครั้ง by dx ก็จะเป็นอย่างนี้ ก็จะได้เท่ากับเศษ1ส่วน2 1ลบ 3x กำลัง2นะ1ส่วน2ลบ1ก็คือลบ1ส่วน2แล้วก็ diff ตัวนี้ diff 1ได้เป็น0 diff นี้ได้ก็เป็น3คูณ2เป็น 6x ก็ได้อย่างนี้ ตรงนี้ก็จะ1ส่วน2กำลังลบ1กับ2ลงมาข้างล่างเป็น1ลบ 3x กำลัง2กำลัง1ส่วน2เอง นี่ลบ 6x ใช่ไหม ลบ 6x 2กับ6ก็เหลือเป็นลบ 3x ตัดทอนได้ตัวล่างตัวนี้ก็คือ square root 1ลบ 3x กำลัง2นั่นเองเพราะนั้นคำตอบก็จะเหมือนกัน คำตอบตรงนี้ก็จะเหมือนกันแต่เราใช้สูตร y y เท่ากับ u กำลัง n แทน ได้ n u n ลบ1 du by dx ให้สูตรนี้แทน ก็ทำให้เร็วขึ้นทำได้ สองแบบ นี้ก็จดเอาไว้ให้จดเอาไว้ต่างหากใกล้ๆก็ได้จดตรงบริเวณที่ให้จดเอาไว้ด้วยเนาะ จดตรงที่ว่างๆนะเขียนเติมลงไปตรงนี้ก็ได้บริเวณตรงนี้เขียน เอาตรงนี้เนาะตรงนี้เติมไปนี่เป็นวิธี ที่สอง นะวิธีสอง ก็ แค่นี้ การบ้านนะตกลงการบ้านก็คือข้อ3ข้อ3ข้อ5ข้อ6ข้อ6การบ้าน ข้อ3ข้อ5ข้อ6พักวิดีโอชุดนี้ไปแค่นี้เดี๋ยวสอนต่ออีกทีนึง